พาคุณแม่หลงทางด้วยใช่ไหม
ทุกอย่างครับ
เออเลิศ
ทุกอย่าง
เพราะวีรกรรมทริปนี้ที่คนที่
แสดงว่าเราก็ไว้ใจเหมือนกันใช่ไหมพี่
ไว้ใจ
ไว้ใจโจอี้
ไว้ใจน้อง
มันไม่น่าจะขโมยเงินแม่ผมอะ <laughs> ก็ไว้ใจฮะ แม่น่าจะวางกระเป๋าทิ้งไว้ได้
เออ
ครับ
กลายเป็นทริปหัวจะปวดแทนไหมครับพี่
อะไรนะทริปหัวจะปวด
หัวจะปวดแทนเลยไหม
หัวจะปวด
เอาจริงนะกลับมายังไม่ได้ถามแม่เลยว่าสนุกไม่สนุกไม่เจออะไรมาบ้าง
ไม่ react ที่แม่มาถึงบ้าน
feedback กับแม่ว่ายังไงบ้างคะ
react ที่แม่มาถึงบ้านอาการยังไงพี่
เอาแม่
บ่นไหม
สิ่งที่แม่กลับมาแล้วแม่พูดอย่างนี้ไอ้โจอี้อายุ20กว่าไม่น่าปวดหลังปวดขาขนาดนี้นะ เกินนี้ฝากนี่ไปบอก
อ่า
ฝาก สื่อไปบอกเลยว่า
อ่ะ
ใช้ชีวิต ให้มันน้อยๆหน่อย แบบว่างก็ไปเตะบอล
เออ
ว่างบินไปเชียงรายไปเตะบอลกลับมาร้องเพลงต่อบอก
เหนื่อย
เดี๋ยวมันจะอยู่ไม่ได้นาน
เออ
โอ้
ทริปหน้ามีไหมคะทริปหน้า
ทริปหน้ามีผมไปด้วยเหรอ
ฝากอีกไหม
เอาไปด้วยไหมคะ
อ๋อทริปหน้าฝากอีก เห็นเขามองอยากไปเวียดนามไปอะไรกันมาฝากแม่อีกองค์การฝากแม่ไว้กับน้อง ครับ
สุขภาพตอนนี้เป็นไงบ้าง
สุขภาพโอเคฮะ
หลุดโฟกัส
อะไรนะ
โฟกัส มองผู้ชายอยู่
กันเลยหลุดโฟกัสนิดนึงค่ะ
อ๋อหลุดโฟกัสดูข้างหลัง โอเค เลิศ เลิศอยู่ดีกูเป็นโฟกาว อยู่ดีก็เป็นโบเก้
อัปเดตสุขภาพนิดนึงค่ะ
สุขภาพ
สุขภาพหน่อยมาช่วง
พี่ป๊อปค่ะ
มาในฐานะนักแสดงนำนะคะ บอกกันอย่างนี้นี่
เออ
นักแสดงนำอาตมาฟ้าผ่านะคะไม่อยู่ดีชิปโฟกัส
อันนี้พี่ป๊อปเรื่องสุขภาพช่วงนี้ก็บอกว่าศิลปินเรื่องสุขภาพมีปัญหากันหลายคนมากเยอะมากกระทบเยอะไหมสำหรับเรา
ครับ คือจริงๆต้องบอกว่าพออายุ40กว่าเริ่มมีปัญหาเรื่องเสียงครับเสียงมันไม่สามารถรับงานแบบต่อกันได้มันไม่สามารถรับแบบ3วันติด4วันติดได้ต้องมีแบบเริ่มต้องมีวันพักแล้วครับ
จากเดิมเราทำ กี่วันติดนะพี่ปอ
โอ้เดิมไม่เคย limit งานตอนนี้ต้อง
ไม่เคยทำ
limit แบบ ดูวันพักไว้ให้หน่อยเพราะว่าไม่งั้นวันที่3วันที่4เสียงมันจะเริ่มแตกแล้วครับเสียงจะแบบสวัสดีครับทุกคน
กับโชว์คืนละหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม
ใช่สมัยก่อนไม่เป็นนะสมัยก่อนร้องวัน2-3ที่ได้
อ่า อ่า
มีตัวช่วยอะไรไหมครับพี่ให้แบบ สุขภาพ
บาง
อยู่ดีผมหยิบขึ้น
ของ
<laughs>
อยู่ดีผมหยิบขึ้นมาช็อกกันเลยนะ ไม่มีเลยฮะจริงๆผมว่าพักผ่อนให้เพียงพอเป็นเรื่องสำคัญที่สุด คือเดี๋ยวนี้ ถ้าสมมุติว่าต้องบินเช้าอย่างเงี้ยมันเริ่มมีผลเกี่ยวกับเรื่องเสียงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
เส้นเสียงเราต้อง save ไว้เยอะๆเราต้อง
ใช่ครับ
check up กับหมอตลอดเลยนะครับ
ก็มีดูบ้างแต่ว่า สิ่งสำคัญคือ ถ้าใครดูรายการแคมปิ้งหรือรายการอะไรที่ผมไปออกกับโอ๊ตอ่ะจะรู้ว่าสักพักหนึ่งก็เสียงจะเหินกันหมดแล้วทั้งผมทั้งโอ๊ตเองอ่ะเพราะว่าอายุมันเริ่มเยอะเริ่มไปใช้งานกลางคืนมา
อ่า อ่า
ออกรายการกลางวัน ในอาตมาฟ้าผ่านี่ก็ยังมีช็อตเสียงเหินเดี๋ยวต้องมานั่ง take กันเมื่อกี้เสียงเหิน
คือบางทีมันฝืนหรือเปล่าพี่บางทีพี่ฝืนแบบไม่ไหวแต่ก็ยังฝืนเพื่อทำให้มันสำเร็จกับงานก่อน
คือเราไม่รู้ไงครับว่ามันไม่ไหวเสียงอ่ะบางทีมันบอกไม่ได้ว่าแบบเอ๊ะเสียงมันพร้อมหรือมันไม่พร้อมอะไรเงี้ยอย่างวันเนี้ยเสียงโอเคฮะวันนี้ถ้าร้องเพลงคือได้ 100% ไม่มีปัญหาแต่ว่าบางทีพอร้องไป 2-3 เพลงมันเริ่มเสียงมันแบบเฮ้ยทำไมวันนี้หมดไววะวันนี้เสียงมันหายไปไว แต่ว่าก็ยังอยู่ ในคุณภาพที่มันยังสามารถร้องจบโชว์ได้นะแต่ว่าตัวเราเองเราจะรู้ว่าวันนี้เสียงแตก อะไรเงี้ยครับ
ระยะยาวเรากลัว
ป๊อปกลัวไหมคะว่าเอ้ยมันรับไปแล้วแต่คุณภาพเสียงเรามัน
กลัวจะไม่
ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
คือผมก็ใช้วิธีการวอร์มเสียงให้เยอะขึ้นคือตอนเนี้ย เรารู้ปัญหาแล้วเรารู้ว่าปัญหาเราเป็นแบบนี้ เมื่อก่อนไม่เคยวอร์มเสียงเหมือนกับเวลาจะออกกำลังกายไม่เคยวอร์มร่างกายครับเดี๋ยวนี้วอร์มเป็นครึ่งชั่วโมงเลยนั่งวอร์มนั่งร้องไปเพื่อให้เสียงมันตื่นนะครับ
ค่ะ ฝุ่นเอยอะไรเอยมันเจอบ้างไหมพี่
ช่วงนี้อากาศด้วย
โอ้เป็นหลายอย่างนะนี่ตาเพิ่งไปหาหมอเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ อันนี้คือ
ตาบวมใช่ครับ
คือเอาตาไปหาหมอก่อนเพราะว่ายาอยู่ที่บ้าน
ใช่ยาอยู่ที่บ้านไปกันได้สวัสดีครับอาตมาฟ้าผ่าจะอะไรเนี่ย
โอ้ ย
โอ้
มันจะดีอยู่แล้ว
ตาเนี่ยไปหาหมอเพิ่งเหมือนจะเป็นแบบฝุ่นมันเข้าไปเป็นตากุ้งยิงอะไรเงี้ย
อ๋อก็เลยก็มีก็ได้รับผลกระทบ
ใช่ครับ
และอาการอย่างอื่นอะพี่บางทีแบบอาการวูบอาการเหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีบนเวทีอย่างเงี้ยเรากลัวไหมพี่บางที
ถ้าวูบน่าจะไปเลยนะ <laughs> ไม่เคยถึงวูบเหมือนกัน
พูดเพราะว่าเบาหวานหรือว่า
ไม่เคย วูบเมียมาตบบางทีอะไรเนี่ย
กลัว
<laughs> ไม่เคยถึงขั้นวูบ
ไหมบางทีมันเหนื่อยเกินจนแบบว่ามันบริหารตัวเองไม่ทันบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยพี่
มันต้องทำสคริปต์โชว์เพื่อให้มันมีจุดพักด้วยครับ เมื่อก่อนอ่ะอันนี้บอกกันตามตรงว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเล่นกับมีโจอี้ไปเล่นด้วยก็จะมีจุดพักที่เป็นช่วงที่โจอี้เขาเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับตอนเนี้ยเราก็ต้องหาจุดพักที่เป็นแบบเอาเพลงที่มัน
ค่ะ เบา
สามารถลงมา
คือพี่ป๊อปก็เหมือนมีการวางแผนมากขึ้นในแต่ละ
ใช่ครับในโชว์ครับ
อ่ะตอนเนี้ยนักร้องค่ะ เวลาไปโชว์อะเจอจับป้งจับเป้ากันเยอะมาก
ของลูกเป้าอะไร
อ๋อ
โดนคุกคามโดนคุกคาม
เลย
ไม่มีเลยฮะ
พี่ป๊อปโดนมั้างไหมคะ
<laughs> ไม่ คือผมมาโดนมาตั้งแต่เริ่มต้นคือเป็นคนที่
โดน
คนชอบเล่น
เออ
จับนม
ๆเออ
จับอะไรบ้างแต่ว่าผมมาเป็นคนที่อันนี้พูดกันให้ฟังเลยว่าผมเป็นคนที่ action แบบนี้ชัดตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่เป็น10 ปีที่แล้วได้ว่ามีคนเข้ามา action ไม่ดีกับเราอ่ะเราจะ react ไม่ดีกลับไปเสมอ
เราก็จะอ๋อ
เราซึ่งเป็นสิ่งที่มันไม่น่ารักนะแต่เรารู้สึกว่า ขอโทษทุกคนจริงๆว่า นี่คืออาชีพเดียวที่ให้โอกาสกับผมผมหางานตอนที่ผมจบเรียนจบมหาลัยมาผมหางานไม่มีงานไหนให้ผมเลยนี่คืออาชีพเดียวที่ให้โอกาสกับผมกรุณาให้เกียรติกับอาชีพผมด้วยอันนั้นคือที่สิ่งที่ผมเป็นมาเสมอแล้วก็ ในปัจจุบันก็เข้าใจมากขึ้นคือต้องบอกอย่างนี้ว่าปัจจุบันอะ พอมีข่าวมีอะไรมาในทางที่ดีอะมันคือการ educate คนและทุกคนตอนเนี้ย เป็นผมเชื่อว่าเป็นคนดูที่น่ารัก
ให้เกียรติ
98% 99% เลยยังเหลืออีกบางจุดที่เขาแบบบางทีเมาจริงๆไม่ไหวจริงๆ
เหมือนมันควบคุมยาก
ก็
ด้วย
ใช่ก็ควบคุมยากแต่ว่าเราก็จะมีทีมงานของเราที่เราคุยกันไว้อยู่แล้วว่าไม่อยากให้ถึงจุดที่เดินเข้ามาถึงแล้วแบบ ไอ้อย่างที่เอาเงินปาหน้าโจอี้หรือว่าอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอย่าให้ถึงขนาดนั้นมันจะรู้สึกไม่ดีกันทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แต่เราก็เจอมาเกือบทุกรูปแบบแล้วใช่ไหมครับพี่ป๊อป
รับมือได้
รับมือได้
มีคนนี่เขียน DM เข้ามา
ว่า
นะว่าขอบคุณพี่ป๊อปมากที่ดูแลโจอี้อย่างดีที่สั่งสอนโจอี้ให้เขาตอบ
ค่ะ ค่ะ
ในมี react ที่ตอบไปที่ดีมากผมก็ตอบกลับไปว่าถ้ามันได้ผมมาสักนิดเรื่องราวจะไม่เป็นแบบนั้นเลย
มันจะไม่เป็นอย่างนี้ <laughs> มันจะน่าจะแรงกว่านี้
มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย อันนั้นคือพรสวรรค์ส่วนตัวของเขา
เออ แหม